สำรวจตรวจสอบข่าวใหญ่ของวันนี้และข่าวใหญ่ของวันพรุ่งนี้ก็คือเรื่องของศึกในกระทรวงหมอค่ะ กระทรวงสาธารณสุขไม่ใช่มีเพียงแค่ศึกครั้งนี้เป็นครั้งแรก ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหลายครั้งและหลายศึกล้วนแล้วแต่เป็นศึกของหมอกับหมอ ซึ่งแต่ละครั้งนี้ร้อนแรงไม่น้อยเลยทีเดียวละค่ะ และคราวนี้ก็เหมือนกันระหว่างรัฐมนตรีกับปลัดกระทรวง ซึ่งทำให้นายกรัฐมนตรีถึงกับพูดว่าถ้าปลัดคนใดก็ตามทีที่ไม่สนองนโยบายของรัฐมนตรีปลัดคนนั้นก็อยู่ไม่ได้ค่ะ และวันนี้ค่ะตั้งแต่เช้าปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็เริ่มมีการเคลื่อนไหวที่น่าสนใจน่าติดตาม ไปที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ ตั้งแต่เช้าเลยล่ะค่ะ กลุ่มประชาคมสาธารณสุขข้าราชการกระทรวงสาธารณสุข กลุ่มแพทย์ พยาบาลเภสัชกร บุคลากรสาธารณสุข รวมตัวกันเพื่อให้กำลังใจนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงสาธารณสุข หลังมีคำสั่งย้ายให้ไปดำรงตำแหน่งที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี รวมถึงมีการขับไล่ศาสตราจารย์นายแพทย์รัชตะนาวิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และนายแพทย์สมศักดิ์ชุนหรัตน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข โดยมีตำรวจจากกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรี และทหารจากกองพันปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานที่ 5 ดูแลพื้นที่ นายแพทย์ณรงค์เดินลงมาพบกับกลุ่มข้าราชการที่รอให้กำลังใจเมื่อตอน 9 นาฬิกาเขากล่าวขอบคุณทุกคนที่เดินทางมา โดยมีผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุข เช่นนายแพทย์วชิระเพ็งจันทร์รองปลัด นายแพทย์สุเทพวชิระปิยานันท์ผู้ช่วยปลัด นายแพทย์รัฐวุฒิสุขมีผู้ตรวจราชการมาร่วมให้กำลังใจ คุณหมอณรงค์ยืนยันว่าขณะนี้ยังคงเป็นปลัด เพียงแต่มีภารกิจต้องไปปฏิบัติตามที่นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีมอบหมายเท่านั้น วันนี้คุณหมอณรงค์ค่ะได้เชิญชวนให้ทุกคนยืนยันว่าจะต้องเดินหน้าเรื่องเขตสุขภาพและส่วนกลางจะต้องเล็กลง คุณหมอณรงค์บอกว่าได้เดินหน้าโครงการเขตสุขภาพมาโดยตลอด เรื่องของเขตสุขภาพอยู่ในนโยบายรัฐบาลข้อที่ 5.2 ไม่เคยเห็นนโยบายรัฐมนตรีเรื่องเขตสุขภาพ หมอณรงค์บอกว่าได้ยินบางคนพูดได้ซ้ำว่าห้ามพูดเรื่องเขตสุขภาพ ซึ่งก็ต้องกลับไปถามว่าใครที่ไม่ทำตามนโยบายรัฐบาลระหว่างรัฐมนตรีกับหมอณรงค์ หมอณรงค์บอกว่าได้ไปเจอข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับการบริหารจัดการระบบการเงินการคลังของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และแจ้งไปยังคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าบอร์ดสปสช.ให้ตัดสินใจ ซึ่งหน้าที่รัฐมนตรีจะต้องตรวจสอบเรื่องดังกล่าว มากกว่ามาบอกว่าถูกต้องแล้วโดยไม่มีการตรวจสอบ หมอณรงค์บอกว่าเงินแสนล้านเป็นภาษีของคนไทย เราต้องตรวจสอบเรื่องนี้ที่ต้องตรวจสอบ รัฐบาลนี้มาได้เพราะไล่คนโกง หลายคนบอกว่าถ้าจะถูกย้ายเพราะเรื่องนี้ก็เพราะไปแตะอำนาจเงินของคนบางกลุ่ม อย่างไรก็ตาม คุณหมอณรงค์ยืนยันว่าในหลักการเงินต้องไว้ที่เขต และให้บอร์ดสปสช.พิจารณา ปรากฏว่าไม่มีการแตะต้องเล่นลูกเล่นกันมาตลอด จนเสียเวลามาหลายเดือน ประชาชนก็เสียโอกาส และกลับบอกว่าเราเอาประชาชนเป็นตัวประกันปลัดกระทรวงสาธารณสุขบอกว่า1 ปีที่ผ่านมายังไม่เคยเห็นรัฐมนตรีชุดนี้พูดเรื่องธรรมาภิบาล และเมื่อได้ส่งปัญหาเรื่องธรรมาภิบาลหลายเรื่องก็กลับไม่มีการตรวจสอบค่ะ และคุณหมอณรงค์บอกว่าภารกิจแรก หลังจากที่รัฐมนตรีว่าการและช่วยว่าการรับตำแหน่งเมื่อ 13 กันยายน คือการทวงถามเรื่องตั้งผู้ตรวจราชการ รัฐมนตรีขอให้ตั้งรองอธิบดีขึ้นเป็นรองปลัด ก็ได้ยืนยันไปแล้วว่าทำไม่ได้ แต่ได้มีการทวงถามจากรัฐมนตรีอีกหลายครั้ง ขณะเดียวกันการแต่งตั้งนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดที่เป็นอำนาจของปลัด รัฐมนตรีก็มาล้วงลูก ทีมที่ปรึกษาอีก 6 คนก็มาเช็คชื่อทีละชื่อ เป็นการแทรกแซงอำนาจข้าราชการประจำชัดเจน และถ้าเป็นสมัยก่อน หมอณรงค์บอกว่าต้องถอดถอนกันไปแล้วเขาผิดหวังมากสำหรับรัฐมนตรี แล้วก็ชัดเจนว่าคำสั่งย้ายเป็นการคุกคามข้าราชการประจำค่ะ และหมอณรงค์ก็เปิดใจในเช้าวันนี้ที่หน้ากระทรวงสาธารณสุขค่ะ
อันที่หนึ่งผมต้อง กู้ศักดิ์ศรีพดุงรักษาศักดิ์ศรีของ ตัวบุคคลของผมและตระกูลผม เรื่องที่สอง สิ่งที่เกิดขึ้น เป็นการคุกคามข้าราชการประจำครับ นี่คือศักดิ์ศรีข้าราชการประจำครับ เราคิดว่าอยู่ในช่วงปฏิรูประบบราชการเรื่องนี้สำคัญครับ ว่าปลัด ที่ทำงาน นะครับแล้วมีกระบวนการแบบนี้ ผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นศักดิ์ศรีของข้าราชการทุกคนไม่ใช่เฉพาะกระทรวงสาธารณสุข มันจะเป็นอย่างนี้อีกหรือ และยิ่งเลือกตั้งไปแล้วไม่ยิ่งหนักกว่านี้อีกเหรอ เพราะฉะนั้นการแต่งตั้งผู้บริหารระดับสูงผมคิดว่าพวกเราต้องเข้ามาดูครับ ว่าใครควรจะเป็นคนแต่งตั้ง เราควรจะมีสิทธิ์มีเสียงหรือเปล่า หรือว่า รัฐมนตรีหยิบเอาคนเดียว อันนี้ต้องไปคุยกันต่อครับ ผมอยากให้เรื่องของผมเนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องคุยกันในฐานะศักดิ์ศรีข้าราชการประจำ และการปฏิรูประบบราชการ เรื่องที่สามครับ เป็นการพดุงศักดิ์ศรีของปลัดกระทรวงตำแหน่งปลัดกระทรวงนะครับ ว่าตำแหน่งปลัดกระทรวงที่เป็นตำแหน่งสูงสุดเนี่ยไม่ควรจะถูกกระทำแบบอะไรก็แล้วแต่แบบนี้ หลายคนนะที่เป็นอดีตปลัด โทรหาผมครับบอกว่าอย่าลาออกเด็ดขาดนะ เพราะนี่ไม่ใช่เป็นการต่อสู้ของบุคคล เป็นเรื่องของตำแหน่งปลัดกระทรวงศักดิ์ศรีตำแหน่งปลัดกระทรวง ศักดิ์ศรีของหัวหน้าข้าราชการประจำนะครับ แล้วผมก็คิดว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคนที่จะมายืนต่อจากผมขอให้มีศักดิ์ศรีเช่นเดียวกันนะครับ อย่ามาพร้อมกับยืนกุมเป้าเลยครับครับผมครับผม อย่ามาเป็นเพราะว่าอยากจะเป็นเลยครับ อยากให้มาเป็นเพื่อจะทำงานในสิ่งที่พวกเรากำลังเดินอยู่ครับ
คุณหมอณรงค์นั้นถูกกล่าวหาว่าไม่สนองต่อนโยบายของรัฐบาลค่ะวันนี้ได้พูดกับบรรดาประชาคมสาธารณสุขว่าจนถึงขณะนี้แล้วยังไม่เห็นคำสั่งตั้งคณะกรรมการสอบเลยแล้วจะมากล่าวหาว่าไม่สนองนโยบายของรัฐบาลได้อย่างไรคุณหมอณรงค์จึงบอกว่าวันนี้จึงไม่เพียงแต่จะกอบกู้ศักดิ์ศรีของตัวเองแต่จะต้องกอบกู้ศักดิ์ศรีของข้าราชการประจำด้วย
เพราะฉะนั้น ข้างหน้าอย่าห่วงเลยครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปรายงานตัวครับ ผมเป็นข้าราชการครับ มีผู้บังคับบัญชา มีเกียรติยศศักดิ์ศรี คำสั่งของท่านนายก ผมต้องปฏิบัติ ท่านนายกท่านเสียสละนะครับ ท่านแบกความเสี่ยงมากมายเมื่อตัดสินใจทำอะไรบางอย่างซึ่งผมคิดว่า ทุกคนในประเทศ ส่วนใหญ่เห็นด้วย ผมกังวลคนที่ไม่เคยต้อง ต่อสู้อะไรเลยแล้วมาชุบมือเปิด แล้วกำลังจะมาทำลายท่านนายก คนที่ไม่เคยต้องเสี่ยงกับอะไรเลย เดินไปเดินมาแล้วก็มาบริหารประเทศ แล้วผมคิดว่าเรื่องนี้ ผมเคารพท่านนายก และผมจะปฏิบัติตามสิ่งที่ท่านนายกบอก วันนี้ผมจะไปรายงานตัว นะครับ แต่สิ่งที่ผมจะทำต่อคือการกอบกู้เกียรติยศศักดิ์ศรีของผมของตระกูลของตำแหน่งปลัดของข้าราชการ
และวันนี้นะคะทิ้งท้ายด้วยการพูดทีเล่นทีจริงค่ะบอกว่าตั้งแต่รัฐมนตรีคุณหมอรัชตะมาอยู่ประชาคมในมหิดลเองซึ่งคุณหมอรัชตะเคยสังกัดอยู่ที่ม.มหิดลก็ถามว่าสาธารณสุขที่นั่นมีปี๊บพอไหมจะยืมปี๊บที่มหิดลไหมไปฟังคำตอบของคุณหมอณรงค์ค่ะ
ขอบคุณนะครับทุกท่านที่วันนี้ถึงแม้ว่าจะถูกบล็อกเหลือเกินได้ข่าว ปี๊บเปิ๊บถูกห้ามมาหมดใช่ไหมครับปี๊บ วันนั้นมีคนหนึ่งในมหิดลโทรห ผมครับจะมายืมปี๊บหรือยังกระทรวงสาธารณสุข จะมายืมปี๊บจากมหิดลไหมนะ ผมบอกไม่เป็นไรครับเรามี
อะไรครับเราพอมีแล้วก็กระทรวงพอมีทีนี้ที่เมื่อคุณหมอณรงค์พูดเมื่อสักครู่นี้บอกว่าวันนี้เราถูกบล็อกคือตั้งแต่เช้ามีคนไปก็เยอะมากพอสมควรก็มีตำรวจมาดูแลรักษาความปลอดภัยว่า จะต้องจัดระเบียบกันอย่างไรเพื่อไม่ให้เกิดความวุ่นวายทีนี้เนี่ยนะคะใน Facebook ของคุณไพศาลพืชมงคลซึ่งท่านเป็นกรรมการผู้ช่วยรองนายกรัฐมนตรีพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านได้ตั้งข้อสังเกตที่น่าสนใจบอกว่าสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรหมอณรงค์เนี่ยยืนหยัดต่อสู้กับอธรรมอย่างไม่หวั่นไหวจนกระทั่งมีการขว้างระเบิดมีการยิง M79 ถล่มแกรัฐบาลตอนนั้นยังไม่กล้าย้ายคุณหมอณรงค์ค่ะเพราะกลัวความดีตอนนั้นเนี่ยมีการเรียกปลัดทุกกระทรวงมาประชุมกับนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ปลัดคนเดียวที่ไม่ไปคือปลัดหมอณรงค์ค่ะทีนี้ปรากฏว่าบัดนี้เนี่ยหมอณรงค์ถูกย้ายอาจารย์ไพศาลพืชมงคลบอกว่าบุคลากรสาธารณสุขก็กำลังชุมนุม คนดีมีความเสียสละลุกขึ้นทักท้วงกระทบกับธรรมหากไร้ธรรมอำไพย่อมบรรลัยแน่นอนปัญหาในกระทรวงมีแน่แต่จะแก้ตรงปัญหาหรือไม่อย่างไรก็เป็นที่ทราบกันดีว่าในช่วงมีม็อบกปปส.มีการชุมนุมขับไล่รัฐบาลยิ่งลักษณ์มีการตั้งสอรส.ค่ะตอนนั้นเนี่ยเชิญปลัดทุกกระทรวงหมอณรงค์ยืนยันยืนกล้าท้าทายอำนาจของนายกรัฐมนตรีที่ไม่ชอบธรรมจึงทำให้วันนี้เนี่ยมีคนไปเชียร์หมอณรงค์มากค่ะแล้วใน Facebook ของคุณฟองสนานจามอนจันทร์ก็เอาภาพนี้มาลงค่ะเป็นภาพประชาคมสาธารณสุขเอาถุงดำมาคลุมหัวค่ะในหลากหลายรูปแบบคือคลุมหัวคลุมหน้าเอาไว้แล้วเขียนใต้ภาพในกระทรวงสาธารณสุขค่ะข้าราชการเอาถุงดำมาคลุมแล้วเขียนใต้ภาพอัพขึ้น Facebook บอกว่าเมื่อตำรวจคือตำรวจบล็อกไม่ให้คนเข้าไปเชียร์หมอณรงค์เยอะมากค่ะแล้วก็ห้ามไม่ให้เอาปี๊บเข้าไปปรากฏเมื่อเช้ามีคนไปเชียร์หมอณรงค์เอาปี๊บเข้าไปหลายใบตำรวจขอให้เอาปี๊บไว้ข้างนอกดังนั้นเมื่อตำรวจห้ามเอาปี๊บเข้ากระทรวงบรรดาประชาคมสาธารณสุขจึงเอาถุงดำ มาคลุมหน้าแทนค่ะอันนี้แทนปี๊บค่ะซึ่งก็เป็นการท้าประท้วงแบบสันติอหิงสาเอาปี๊บเข้าไม่ได้ก็ใช้ถุงดำคลุมแทนก็แล้วกันมีอีกคนนึงค่ะขณะที่คุณหมอณรงค์วันนี้จะต้องไปรายงานตัวที่ทำเนียบรัฐบาลนายแพทย์พิษณุขันติพงศ์เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขค่ะคุณหมอพิษณุได้โพสต์ข้อความบอกว่าได้ขอลาออก จากตำแหน่งได้ขอลาออกจากตำแหน่งหลังจากคุณหมอณรงค์โดนย้ายไปทำหน้าที่ผู้ทรงคุณวุฒิดูแลงานด้านการวิจัยและพัฒนาด้านสุขภาพแห่งชาติที่สำนักนายกรัฐมนตรีแล้วก็ถูกตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงกรณีที่มองว่าทำให้เกิดความขัดแย้งในองค์กรค่ะหมอพิษณุขันติพงศ์บอกว่าขอโทษที่เป็นกำลังใจ เมื่อครั้งมีคำสั่งแต่งตั้งจากรัฐมนตรีให้อยู่ในทีมที่ปรึกษาก็คิดว่าน่าจะทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมืองได้แต่พอเวลาผ่านไปรู้สึกผิดหวังกับโอกาสที่จะปฏิรูปกระทรวงสาธารณสุขให้เป็นเขตปลอดนักการเมืองวันนี้มีคำสั่งย้ายปลัดที่ทุกคนยอมรับว่าเป็นคนดีของแผ่นดินกล้ายืนหยัดต่อสู้เพื่อคุณธรรมจึงขออนุญาตแจ้งทุกท่านว่าคุณหมอพิษณุขันติพงศ์ส่งหนังสือลาออกจากการเป็นทีมที่ปรึกษารัฐมนตรีสาธารณสุขตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปค่ะนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีปฏิกิริยาหลังจากคุณหมอณรงค์โดนย้ายท่านก็ลาออกจากทีมที่ปรึกษาของคุณหมอรัชตะและวันนี้ที่กรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขนายแพทย์รัชตะนาวินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขต้องตอบนักข่าวถึงเรื่องของการที่บุคลากรในกระทรวงสาธารณสุขรวมตัวกันเรียกร้องขอความเป็นธรรมให้กับนายแพทย์ณรงค์สหเมธาพัฒน์ปลัดกระทรวงที่ถูกคำสั่งให้ไปช่วยราชการที่สำนักนายกและถูกตั้งกรรมการสอบคุณหมอรัชตะบอกว่าเรื่องการย้ายหมอนรงค์เป็นคำสั่งของนายกรัฐมนตรีในส่วนกระทรวงมุ่งหวังให้เดินหน้าทำงานร่วมกันต่อไปรีบทำงานสนองนโยบายรัฐบาลเพราะเวลารัฐบาลมีไม่มากต้องช่วยกันทำงานอย่างไรก็ตามหมอรัชตะบอกว่าความจริงแล้วอยากให้ยุติการเคลื่อนไหวมาช่วยกันทำงานมองไปข้างหน้าเพราะบ้านเมืองมีภารกิจสำคัญที่ต้องร่วมแรงร่วมใจนักข่าวไปถามคุณหมอรัชตะค่ะท่านผู้ชมบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ที่ตัวบุคคลใช่ไหมหมอรัชตะบอกว่าต้องดูว่าสิ่งที่ผ่านมานั้นไม่ได้มีการขับเคลื่อนของสำนักงานปลัดโดยเฉพาะไม่ได้มีการตอบสนองนโยบายอย่างเต็มที่ ปรากฏว่าตั้งแต่เข้ามามีแต่ภาพของความไม่สมานฉันท์ความไม่เป็นเอกภาพจึงเป็นสาเหตุที่ต้องมีการสอบข้อเท็จจริงส่วนคนจะมาเป็นปลัดคนใหม่ที่จะต้องเข้ากับฝ่ายการเมืองให้ได้หรือเปล่าก็ไม่ใช่แต่อยากให้มีความเป็นเอกภาพมากขึ้นนักข่าวถามว่าหมอนรงค์ยืนยันว่าที่ผ่านมาได้ดำเนินการเรื่องเขตสุขภาพซึ่งเป็นนโยบายรัฐบาลแล้วแต่กลับถูกย้ายหมอรัชตะก็เถียงว่าเรื่องเขตสุขภาพก็ดำเนินต่อไปส่วนเรื่องไม่สนองนโยบายเหตุผลเพราะอะไรขอให้มีการตั้งคณะกรรมการและสอบสวนข้อเท็จจริงก่อนค่ะทีนี้มีรายงานว่าในงานมอบรางวัลคนดีศรีอนามัยที่กรมอนามัยเนี่ยนะคะนายแพทย์พรเทพสิริวนารังสรรค์อธิบดีกรมอนามัยกล่าวในงานนี้บอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับคุณหมอรัชตะและยืนยันว่าจะทำความดีต่อไปไม่ทำให้รัฐมนตรีสาธารณสุขต้องผิดหวังค่ะ